ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 ณ โรงพยาบาลลานนา 3 นายแพทย์ธีรยุทธ นิยมกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนา 3 มอบกระเช้าผลไม้แสดงความยินดีให้แก่นางอัชรา บัวทอง ประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานประกันสังคมครบรอบ 32 ปี พร้อมทั้งได้เข้ามามอบผ้าห่มของขวัญเยี่ยมไข้ให้แก่ผู้ป่วยสิทธิประกันสังคมที่เข้ารักษาตัวทั้งในโรงพยาบาลลานนา และโรงพยาบาลลานนา 3 เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยประกันสังคมต่อไป พร้อมกันนี้ คณะผู้เข้าเยี่ยมจากสำนักงานประกันสังคมเชียงใหม่ ยังได้เดินเยี่ยมชมจุดบริการผู้ป่วยประกันสังคม รวมทั้งห้องพักเดี่ยวพิเศษ และห้องพักรวมที่โรงพยาบาลลานนา 3 อีกด้วย ซึ่งโรงพยาบาลลานนา 3 เป็นโรงพยาบาลที่มีความพร้อมเปิดให้บริการแล้วสำหรับผู้ประกันตน โรงพยาบาลลานนาทุกท่าน มีสถานที่กว้างขวาง สะดวกสบาย เปิดให้บริการตรวจผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยประกันสังคมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยผู้มีสิทธิประกันสังคม โรงพยาบาลลานนา และโรงพยาบาลลานนา 3 จะสามารถใช้สิทธิได้เหมือนๆ กัน มนู พุทธิมูล รายงาน